สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นข่าวนี้ไหมครับ ก็ search ดูในเน็ตก็จะเห็นนะครับ ข่าวก็คือมีลุงคนหนึ่งซึ่ง ไปเบิกเงินที่ธนาคาร1,000 ล้านบาทนะครับ ย้ำผมพูดไม่ผิดหรอก1,000 ล้านบาท แต่จริงๆมันไม่มีผู้จัดการธนาคารบอกว่า แกมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่34 บาท คือมีเงิน34 บาทเนี่ย ก็เบิก100 นึงยังไม่ได้เลย อันนี้จะเบิกพันล้านนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดแบบผมหรือเปล่านะครับ ผมแวบขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ผมแวบขึ้นมาเรื่องอะไรครับ ผมแวบขึ้นมาถึงเงินบุญนะครับมันแวบขึ้นมาไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่าว่า ลุงแกถูกหลอกนี่เรื่องเงินบุญหรือเปล่า มีคนบอกแกหรือเปล่าว่าเงินเข้าพันล้าน แล้วแกก็ไป เบิกเอานะครับ แกก็โมโห ก็ไล่ฟันผู้จัดการแบงก์อะนะครับมันเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่า คือไม่รู้คิดเหมือนผมหรือเปล่าอ่ะคือผมคิดแบบนี้นะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ผมคิดว่า คนอะไรจะไปเบิกเงินตั้งพันล้านได้นะครับก็ถ้ามันไม่มีอะไรมูลเหตุนะเป็นไปได้ไหมว่าแกลงทุนเงินบุญ แล้วถูกหลอกเหมือนกัน แล้วมีคนบอกแกว่าเงินเข้าเงินเข้า แกก็เลยจะไปถอนออกนะครับ ก็อายุ60กว่าแล้ว คือต้องเข้าใจว่าแกอาจจะมีหนี้สินมีอะไรที่ต้องใช้อ่ะแกก็เลยต้องไปเบิกเงินพันล้านนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีไงนะครับ ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่คิดดูนะครับว่า พันล้านมันจะมีมาได้ยังไงนะครับ เบิกเงิน1 ล้านยังต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าเลย นี่แกไปพันล้านนะครับ แกก็อาจจะถูกหลอกว่าอะไรครับ เขาอาจจะบอกแกก็ได้ว่ามันมีใบคุมนะครับ มาอีกแล้วเรื่องใบคุมนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมนึกถึงเรื่องนี้เรื่องเงินบุญนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ตอนเนี้ยวันที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็คือ 28 กรกฎาคมนะครับ ก็อีก 3 วันนะครับ 29 30 31 ก็สิ้นกรกฎานะครับ สิ้นกรกฎาคมแล้วเดือนหน้าก็สิงหาคม เงินก็ยังไม่ออก มันจะออกได้ไงครับ ก็เงินมันไม่มี แล้ว ท่านจะเห็นว่าคลิปบางคลิปใช่ไหมครับ ที่พูดถึงเรื่องเงินบุญว่าจะออกจะออก เงิน UBI ก็ไม่มีแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีจริงอ่ะ เรา กลับมานะครับ กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงนะครับ ให้รับรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ เงินบุญไม่มีจริง เชื่อผมเถอะ ทำ มาหากินด้วยสองมือเราเอง อย่าดูถูกตัวเองเลยครับว่าเราจะตั้งตัวไม่ได้ ถ้าไม่มีบอสหัวสายนะครับ บอสหัวสายเขายังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ฝากกันไว้แค่นี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าต้องคิดก่อนว่าเราเป็นใครจะเอาเงินมาให้เราได้ยังไง เป็นล้านๆนะครับ แล้วเขาเป็นใครทำไมจะเอาเงินมาให้เรานะครับ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะก็ ผมก็เห็นใจนะครับเห็นใจลุงที่ไปเบิกเงินพันล้านแต่ไม่ได้ ก็แกคงถูกหลอกอะนะครับเห็นด้วยกับผมไหมครับ ก็เงินบุญไม่มีจริงยืนยันล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับ